อ่ะดูดิโลกว่าปีนี้พ่อเขาเป็นอย่างไร ตกพึ่งเสือพึ่งช้างพึ่งแมวพึ่งราชสีห์พึ่งพญาครุฑอ่ะเก็บไม้พ่อดูหน่อย อ่ะได้แล้วนะครับ ปีนี้ ตกพึ่งช้างนะครับตกพึ่งช้างเนาะตกพึ่งช้างจิตใจใสสว่างชะตาดี ฝูงภัยลีหมู่มารไม่เบียดเบียนครองยิ่งสุขเสถียรโรคร้ายห่างไกลถึงแม้นอนอยู่ในบ้านก็สบาย การเป็นอยู่เกษมเปรมปีการโยกย้ายห่างไกลศัตรูห่างสิ้นมีอาจใกล้ห่างเหินเงินคำกำแก้วของดีอันประเสริฐ หรือยศถาขุนหลวงท่านจะมอบหมายนะครับ ปีนี้การลงทุน ดีนะครับการค้าการขายดีมากเลยนะครับดีมากเลยการค้าการขายการลงทุนอะไรก็แล้วแต่นะครับปีนี้ ดีนะครับสำหรับคุณนะครับ คนที่ตกพึ่งช้างปีนี้ดวงดีนะครับตกพึ่งช้างจิตใจใสสว่างชะตาดีฝูงไพลีหมู่มารไม่เบียดเบียนครองยิ่งสุขเสถียรโรคร้ายห่างไกลถึงแม้นอนอยู่ในบ้านก็สบายการเป็นอยู่เกษมเปรมปีการโยกย้ายห่างไกลศัตรูห่างสิ้นมีอาจใกล้ห่างเหินเงินคำกับแก้วของดีอันประเสริฐ หรือยศถาขุนหลวงท่านจะมอบหมายนะครับ อ่ะดวงดีแล้วปีนี้โชคลาภอยู่ทางทิศไหนปีนี้โชคลาภอยู่ทางทิศไหนนะลูกอ่ะ ขีกออกมาให้ดูหน่อยว่าโชคลาภของคนที่ตกพึ่งช้างปีนี้ อยู่ทางทิศไหนครับจีกมาจีกมา ปึ๊บอ่ะ ได้แล้วนะครับ โชคลาภอยู่ทางทิศ อยู่ทางทิศใต้นะครับอยู่ทางทิศใต้เห็นไหมครับอยู่ทางทิศใต้ โชคลาภอยู่ทางทิศใต้นะครับ หรือว่าคนไหนที่เป็นโสดถามหาเนื้อคู่นะครับก็อยู่ทางทิศใต้นะครับเขาบอกว่าคนที่ให้โชคลาภ อยู่ทางทิศใต้หรือว่าเนื้อคู่นะครับเนื้อคู่เธออยู่ทางทิศใต้หรดีตระกูลกระดุมพีใครเห็นก็น่ารัก บอกให้แจ้งไปจักสีเนื้อขาวหนูนะครับ การงานเอาใจสู้ก็ความรู้สลาดดี ฝูงสตรีและเพื่อนชายมีมากมายหนุ่มขนองผู้หมายปองเนื้อคู่นางอยู่ห่างไกล มีจิตใจอันแสนดีอารีหนุนเป็นนาบุญควรคู่ครองปองประสงค์แฟนอนงจริงใจแท้ไม่แปรผันเขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับสำหรับคนที่เป็นโสดก็จะเจอเนื้อคู่ อยู่ทางทิศใต้สีผิวขาวหนูขาวอมชมพูประมาณนี้นะครับ หรือว่าการเสี่ยงโชคเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับต้องไปเสี่ยงเอากับอยู่ทางทิศใต้นะครับอยู่ทางทิศใต้เท่านั้นทิศอื่นได้ไหมทิศอื่นยังสำหรับปีนี้ครับทิศอื่นไม่ใช่เป็นทิศแห่งโชคลาภของคุณนะครับ ทิศแห่งโชคลาภของคุณก็คือทางทิศใต้อยู่กับคนผิวสองสีนะครับออกขาวขาวหนูนะครับ ให้ ไปแสวงโชคกับคนคนนั้นนะครับ คลิปนี้